รถเก๋ง อีโค่คาร์ 4 ประตู ตัวท็อปสุดของรุ่น S Plus ประหยัดกว่ารถใหม่ไปเกือบ 200,000 สวยแค่ไหนมาชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ My Boy นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถ Eco Car 4 ประตู ปกตินะครับ Eco Car จะเป็นรถเก๋ง 5 ประตูนะครับ แต่วันนี้มากับ Eco Car 4 ประตู เพราะนั่นก็คือ TOYOTA YARIS ATIV 1.2 S Plus ตัวท็อปสุดของรุ่น บอกเลยว่าสวยมากๆ คันนี้เป็นสีดำปี 2019 สวยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาชมกันเลย และอีกอย่างหนึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับพี่พาขวัญนะครับ พี่พาขวัญนะครับจะมาช่วยรีวิวในเรื่องการตอบคำถามนะครับคำถามที่คนส่วนใหญ่ถามเข้ามานะครับ จะเป็นยังไงเชิญครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพาขวัญนะคะ บอกเลยว่านี่คงเป็นรีวิวครั้งแรกเนาะที่ได้รีวิวคู่ ก็ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกเนาะห่างกันสักนิด แต่เราจะใส่แมสไหมหรือว่าเพราะเราทิ้ง
ใส่แมสครับใช่
ระยะห่างเนาะ
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกช่วงโควิด เราก็มีมาตรการฆ่าเชื้อทุกคันนะคะเฮีย
ครับ ใช่ครับ
อยากจะบอกว่าทำไมต้องเป็นคันนี้คะเฮีย
เพราะว่าคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลย แล้วก็บอกเลยว่ารุ่นนี้ประหยัดกว่ารถใหม่ไปเกือบ 200,000 เลยทีเดียว
ซึ่งตอนนี้เราก็ปรับราคาใหม่ด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ และอีกอย่างคันนี้คือเป็นตัวท็อปสุด แล้วก็เป็นเก๋ง 4 ประตูที่เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะครับ เพราะว่าส่วนมากเก๋ง 4 ประตูจะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 แล้วก็มากกว่านั้นแล้ว
ใช่
แต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
1.2 ก็บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆสำหรับคนที่กำลังหาอยู่
ค่ะ ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าคันนี้นอกเหนือจากการดีไซน์โฉมใหม่แล้วก็ยังได้ทั้งความประหยัดน้ำมันใช่ไหมคะเฮียประมาณ
ใช่ครับผม
20 ได้ไหม
ประมาณนั้นครับ 20 โลลิตรนะ
ได้นะ 20ถึง 23 กิโลนะ ถ้าจำไม่ผิดสำหรับคันยาริสนะคะ
ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องราคานี้เราจะเฉลยเลยไหมหรือว่าท้ายคลิปคะ
ได้ครับก็เดี๋ยวให้ดูราคาป้ายก่อนเลย
ได้
ว่าเราปรับจากเท่าไหร่มาเหลือเท่าไหร่
นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าหน้าร้านขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ วันนี้ขายเพียง
วันนี้ราคาพิเศษจัดไป 459,000 บาท ประหยัดจากรถใหม่ไปทันทีเกือบ 200,000 บาทนะครับ ก็ประมาณ 180,000 นะครับ
แล้วอยากจะบอกเลยว่าคันนี้นะคะสำหรับเศรษฐกิจอย่างนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์
เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับใช่เลย
ใช่ค่ะค่างวดก็ไม่แพงนะเฮีย
ค่างวดไม่แพงครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ก็ 7,800 นะ
ประมาณ 7,800นะ
ใช่ใช่แล้วก็เรามีโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือน แล้วก็ดอกเบี้ยนี่ถูกมากๆนะคะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นที่ 2.79% ต่อปี
2.79
ใช่ค่ะ
อันนี้คือฟรีดาวน์นะครับ
ใช่ค่ะ
ฟรีดาวน์ 7,800 ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเพิ่มเงินดาวน์เนี่ยค่างวดก็จะถูกลงถูกต้องครับ
ค่างวดก็ถูกลงอีก แน่นอนค่ะ บอกเลยว่า
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันบ้าง
ได้ค่ะ
มาดูที่ดีไซน์ของตัวรถกันบ้างนะครับ ดีไซน์ของรถคันนี้ ตัวท็อปสุดจะให้มาไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีเป็นวงแหวน สีแดงด้วยนะครับ ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ และยังมี Daytime Running Light นะครับ Daytime Running Light นะครับ จะให้มาตั้งแต่ตัว G ขึ้นมาจนถึงตัว S นะครับ แล้วก็จะมีไฟหรี่ตรงนี้
นอกจากตรงนี้นะคะ body ที่เขาเปลี่ยนไปจะดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นสีดำแล้วก็คาดด้วยสีแดงจะให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
บอกเลยว่าดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้
ใช่เลย ส่วนมากนะครับจะมีการตัดสีแดงเพิ่มขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวงแหวนตัวไฟโปรเจคเตอร์ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างเนี่ยจะมีการเพิ่มสีแดงเพื่อตัดกับตัวรถให้ดูสปอร์ตมากขึ้น
ใช่ค่ะเฮีย เรามาเริ่มจากด้านข้างกันเลย
และ โอเคครับ
ต่อเลยค่ะ
ด้านข้าง ก็คันนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดูเส้นสายลายเส้นเขาแล้วโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ ถ้ามองจากไกลๆเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับตัวยางมาดูยางกันเลย คันนี้นี่ครับ หน้ายางจะอยู่ที่ 185/60 R15 นะครับ จะเป็นแม็กขอบ 15 นิ้วจากโรงงานเนี่ย
ซึ่งจะเป็น two-tone นะคะ รุ่นนี้จะเป็นแม็ก two-tone
ใช่ครับ
สี รมดำนะคะ จะได้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ
ใช่
ถ้าจะได้แม็กตัวนี้
ใช่ครับ จะตัดสี
ยางนี่เป็นยางปี 2000
18 19 ครับเนี่ยยางปี 2019 นะครับ สัปดาห์ที่ 19 ปี 2019 ก็ยางเพิ่งปีเดียวสามารถใช้อีกได้ยาวๆแน่นอน
แล้วก็ดอกยางร่องยางนี้ยังสามารถใช้งานได้อีกนานเลยค่ะลูกค้าค่ะ
ถูกต้องครับ ตัวที่เปิดจะเป็นแบบ โครเมียม
โครเมียมค่ะ
เป็นโครเมียม แล้วก็คันนี้ตัวท็อปสุด เป็นกุญแจแบบกุญแจรีโมทนะครับ สามารถที่จะมี Smart Entry ไม่ต้องกด ปลดล็อกจากกุญแจก็สามารถเปิดรถได้นะครับ ด้านหลัง มาดูกันบ้าง เดี๋ยว Smart Entry ก่อน
ก็อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้ด้านหลังเขาก็ดีไซน์ออกมาโฉบเฉี่ยวทรงสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็น Yaris ATIV นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว S นะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้นะคะ ทั้งหมด 1.2 จุดนะคะ แล้วก็ตัวสะท้อนแสงตอนกลางคืนหรือไฟทับทิมของเรานะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางตอนกลางคืนนะคะ ก็จะได้สะท้อนแสงให้เห็นในระยะที่ไกลค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่มากับตัวรถแล้วก็ภายในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนี้รู้สึกจะกว้างขวางมากเลยนะคะเฮีย
ใช่ครับ สามารถที่จะใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยนะ มีพื้นที่ด้านหลังนะครับ
แล้วก็ดูอุปกรณ์ที่มากับตัวรถนะคะ ก็จะมีตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรุ่นใหม่ๆแล้วนะเฮียจะไม่ใช่ยางอะไหล่เหมือนสมัยแต่ก่อนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะเป็นพวกชุดอุปกรณ์ประยางฉุกเฉินนะคะ ซึ่งจะสามารถต่อกับไฟ 220 ได้ไหม220 หรือเท่าไหร่ที่ว่าเชื่อมต่อกับจากข้างในเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ได้เลยพวกน้ำยาปะยางฉุกเฉินให้นะคะ มีครบให้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จากของ Toyota ซึ่งแต่ก่อนนี้รู้สึกว่าเฮียจะทำคลิปสาธิตในการปะยาง
ใช่ครับใช่
ในการใช้น้ำยาตัวนี้อยู่เนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าสมัยก่อนจะเป็นยางอะไหล่
ใช
ด้วยค่วามที่เวลาผู้หญิงขับรถเนี่ย การเปลี่ยนล้อเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องลำบาก
ลำบากใช่ลำบาก
ใช่เพราะหนักนะครับ ล้อมีน้ำหนักที่เยอะ
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทน
กว่าจะขันน็อตได้แต่ละตัวนี่ออกแรงไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะเขาก็เลยทำมาเพื่อในการอำนวยความสะดวกในหลายๆอย่างนะคะ
ได้ครับ
จะอยู่ในป่าในเขาแค่สตาร์ทรถก็เสียบสายเนาะแล้วก็
ใช่ครับ
ปะยางได้เลยโอเคค่ะ
ด้านหลังครีบฉลามนะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลาม โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันบ้าง
บอกเลยว่าด้านในนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะแล้วก็กว้างขวางนั่งสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ จะเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงนะ อย่างที่บอกไปว่าอย่างแรกอ่ะ ถ้าคือจะเพิ่มความสปอร์ตอ่ะ ก็คือสีแดงจะมาก่อนเลยนะ นี่ได้นะครับ จะเป็นสีแดง
ให้อารมณ์ความที่แบบว่าดูสปอร์ตดูหรูหรานะด้านในแล้วก็เป็นเบาะหนังที่ดูแลรักษาง่ายสภาพของเบาะนี้บอกเลยว่าเหมือนนั่งป้ายแดงอ่ะถ้าใครได้เข้ามาดูรถคันจริงนะคะขวัญบอกเลยว่ากลิ่นใหม่ยังอยู่มากๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ นั่งด้านหลังรู้สึกยังไงบ้างครับ
สะดวกสบายมากค่ะไม่แออัดไม่อึดอัดแล้วก็ความกว้างของเพดานระหว่างหัวนี้ก็ถือว่ากว้างขวางได้มากๆนะคะเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะมีช่องเก็บของสัมภาระให้ด้านหลังทั้งสองผนังนะคะแล้วก็ด้านข้างประตูทั้งสองฝั่งนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็เดินทางไกลได้เหมาะสมมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ มาดูห้องคนขับกันบ้างดีกว่า
นี่ค่ะ กุญแจตัวนี้นะคะสามารถอันนี้ได้เลยแล้วก็เปิดจาก ตัว กระโปรงฝากระโปรงหลังเนี่ยสามารถเปิดได้จากกุญแจเลยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลย เลขไมล์คันนี้มาดูที่หน้าปัดนะครับ คันนี้จะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว สตาร์ทมาปุ๊บ นี่ รู้สึกมันจะมีรถยาริสวิ่งมานี่เลย หน้าปัดของยาริสตัวใหม่นะครับ
เทคโนโลยีเขานี่ก็ล้ำสมัยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม push start ด้วยค่ะ
ใช่ครับ เป็นปุ่ม Push Start นะครับ โอเค หน้าปัดก็จะแสดงเกี่ยวกับข้อมูลของการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการขับขี่เฉลี่ยประมาณกี่กิโลลิตรนะครับ แล้วก็อีกกี่กิโลเราควรที่จะต้องเข้าปั๊มน้ำมันในการเติมน้ำมันนะครับ จะมีบอกไว้ อันนี้ก็ 240 กิโลเมตร เลขไมล์เรามาดูเลขไมล์กัน 35,021 กิโลเมตรเท่านั้น 35,021 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
ถือว่าไมล์ก็ยังน้อยยังใหม่มากๆ แล้วก็ยังอยู่ใน
ใช่
warranty ศูนย์ของ TOYOTA ด้วยนะคะคันนี้
ถูกต้องครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์ด้วย
ใช่ แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะ ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อจากมือถือเราได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ
โอเค ไหน option มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ วิทยุแผ่นดิส media iPod HDMI สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็เข้าเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ
แล้วถ้าจำไม่ผิดในรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อแผนที่ได้นะ ถ้าเราโหลดแอปมา ก็ให้ความสะดวกสบายในการ
ใช่ ใช่ครับก็จะมีMiracast MirrorLink นะครับ แล้วก็
อือหือ
รูปภาพ อันนี้คือถ้าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เนี่ย
ใช่ค่ะ
หน้าจอโทรศัพท์ก็จะขึ้นตรงนี้เลย มีระบบคำสั่งเสียงด้วย แล้วก็เช็คข้อมูลรถ
ถือว่าโอเคมากๆนะ ตอบโจทย์แล้วก็ตัวนี้นะคะมี book service ครบเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสามารถเช็คได้นะคะ ว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุน้ำท่วมแน่นอน สามารถเช็คศูนย์เพื่อความมั่นใจของคุณลูกค้าเลยค่ะ ว่าคุณลูกค้าจะได้รถที่ดีและคุณภาพไปใช้แน่นอนค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็กล้องถอยอย่างที่บอกไปนะครับ จะมีกล้องถอยให้แล้ว พร้อมเส้นกะระยะด้วย
ถือว่าให้ความแบบว่ามั่นใจในการถอยนะ แล้วก็หลายๆอย่าง
มีใช่ครับ มีเซ็นเซอร์ มีกล้องถอย พร้อมเส้นกะระยะ บอกเลยว่าเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้น
แต่เดี๋ยวเฮียอย่างนี้นะ ถือว่าได้ความคุ้มค่ามากๆเลยนะ ในราคาแค่ 450,000 ใช่ไหม
ใช่ครับ
459,000 คุณได้ตัวท็อปสุดนะคะ เลขไมล์เท่านี้ warranty ศูนย์ยังเหลือ แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ ถ้าไม่เลือกหรือตัดสินใจนี่ถือว่าพลาดมากๆเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วรถที่ร้านเราอย่างที่บอกไปก่อนจะซื้อ เราจะมีการตรวจสภาพรถก่อนว่าไม่เคยมีชนหนัก
อือหือ
พลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาก่อนแน่นอน
ใช่ใช่ก็ถือว่าให้ความมั่นใจให้ลูกค้ามากๆเลย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกของเรามีโปรโมชั่นมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแถม
ใช่ครับ
W Smart ฟรี 1 ปีนะคะแล้วก็
ช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง
ใช่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยเรามีทีมช่วยเหลือไปหาถึงหน้าบ้านเลยนะคะแล้วก็
ครับผม
มี 30 รายการบริการตรวจเช็คของเหลวนะคะ ฟรีให้อีกเช่นกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ถูกต้องครับ ตัวระบบเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์แบบ Super CVT นะครับ บอกเลยว่าการขับขี่เนี่ย smooth แน่นอน จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์นี่
ไม่สะดุด
รู้สึกว่าไม่รู้สึกเลยนะว่า
ใช่
มันเปลี่ยนเกียร์ตอนไหนนะครับ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ของตัว S Plus เนี่ย อย่างที่บอกว่าภายในเนี่ย จะมีการตกแต่งมาด้วยลายเป็น piano black สีดำนะครับเพิ่มความหรูหราเนี่ย
อ่าฮะใช่
piano black นะครับทำให้ตัวรถดูหรูหรามากขึ้น
ใช่
พวงมาลัยก็เป็น multifunction เรียบร้อยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ย เปลี่ยนโหมด รับโทรศัพท์ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับ สามารถ กดได้จากพวงมาลัยเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่าชุดอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินมันจะอยู่ตรงไหนตรงนี้นะคะนี่มันจะมี 120 โวลต์นะคะ
อ๋อใช่
เมื่อกี้พูดผิดว่า 220 อาจจะคลาดเคลื่อน
ใช่ครับ
ตัวนี้นะคะ สามารถเสียบตรงนี้ได้เลย แล้วก็ต่อกับตัวยางนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็พวกอันนี้มันก็จะอยู่ใต้ตัวนี้ พวกแม่แรงอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ใต้เบาะฝั่ง
อันนี้เขาเรียกกันว่าช่องจุดบุหรี่นะครับ ส่วนมากเขาเรียกช่องจุดบุหรี่
อ่าใช่ใช่ใช่ โอเคถือว่าโอเคมากๆเลยอ่ะเดี๋ยว
แล้วอย่างที่พี่พาขวัญบอกนะครับว่า สามารถเช็คศูนย์ได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่เคยมีอะไรแน่นอนทำไมถึงเช็คศูนย์ได้ เพราะว่าอย่างนี้ครับ รถที่ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ถ้ามีอุบัติเหตุนะครับแน่นอนว่าเขาต้องเข้าศูนย์อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่า
รถขนาดนี้ต้องมีประกันชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
ประวัติต้องมีแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องประวัติของรถคันนี้ไม่ใช่ปัญหาแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้าง
โอเคค่ะ นี่มีราคาพนักงานไหมอะเฮีย คือแบบว่าเห็นแล้วชอบเลยอะ
โอเค มาฟังเสียงห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ
เงียบมากบอกเลยไม่รู้ว่า น้องๆป้ายแดงเลยดีกว่าพูดอย่างนี้
โหก็รถใช้งานน้อยขนาดนี้นะครับ แล้วก็รถแค่ปี 2 ปีด้วย โอเค มาดูห้องเครื่องกันดีกว่าสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 1,197 ซีซีนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 86 แรงม้าเลยทีเดียว
อัตราการสิ้นเปลืองได้ถึง 23 กิโลต่อลิตร แล้วก็รองรับพลังงานทางเลือก E20 ได้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องราคา เรื่องการประหยัดน้ำมัน แล้วก็การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันตอบโจทย์ได้หลายๆอย่าง
ใช่ครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็น บล็อกเดิมเลยนะครับ ตั้งแต่โฉมเก่าก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นบล็อกตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็น 92 แรงม้านะครับ แล้วส่วนความเดิมของห้องเครื่องคันนี้เรามาดูกันเลย
น็อตไม่เคยขยับเลยนะคะบอกเลยว่า
น็อตไม่เคยขยับครับ
เดิมทุกชิ้นค่ะ เม็ดอาร์ตหรือคานหน้านะคะ บอกเลยว่าอยู่ในตำแหน่งเดิมทุกจุดเลย
ใช่ครับสติกเกอร์จากโรงงาน สติกเกอร์จากโรงงานไม่เคยแกะเลยนะครับ แล้วก็ สีแต้มจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ก็คือสวยนะ
สวยและคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวค่ะ มาฟังเรื่องโปรโมชั่นแล้วก็เรื่องราคาแบบว่าเต็มๆดีกว่าค่ะเฮีย
ได้ครับ
สำหรับ TOYOTA YARIS 1.2 นะคะ ตัวนี้ตัว S Plus นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2019 นะคะ
19 ครับ
ราคาขายอยู่ที่
459,000 บาทนะครับ ลดพิเศษจากราคาป้ายไปถึงอีก 20,000 เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็ค่างวดล่ะคะเฮีย บอกเลยว่า
ค่างวดก็อย่างที่บอกว่าถ้าฟรีดาวน์ใช่ไหมครับ ก็จะอยู่ประมาณ 7,800
7,800 ใช่ 84 งวดนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจเรื่องบางท่านเนาะลูกค้าเราจะชอบเอาแบบราคาค่างวดที่เราแจ้งไปตรงนี้แล้วก็ไปคูณ 84 แล้วก็บอกว่าดอกเบี้ยแพง
ใช่ครับ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะ คืออัตราค่างวดนี่คือเป็นอัตราที่คิดคร่าวๆนะคะ จริงๆแล้วเรามีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 นะคะให้คุณลูกค้าได้เลือกแล้วก็สำหรับสมาชิกกบขนะคะเฮียตอนนี้ก็มีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้ากบขเช่นกันค่ะ
อ๋อครับ
ยังไม่พอค่ะสำหรับลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์เราจัดให้ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนไปเลยค่ะ
6 เดือนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ช่วงนี้ 6 เดือนนี่ฟรีดอกเบี้ยกันไปเลยขับสบายๆนะคะ
ครับ ในช่วงโควิดแบบนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้
ใช่ค่ะ ของแถมแล้วก็โปรโมชั่นหลากหลายมากเลยเนาะ
6 เดือน ครับผม มีช่วงหนึ่งที่ว่าเราแถมทองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แถมทองเท่าไหร่นะครับ
1 สลึงค่ะ
1 สลึงนะครับ
ช่วงวาเลนไทน์
ทุกเคสที่จองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทุกเคสเลย
ทุกเคสที่จองและปล่อยนะครับ มีการแถมทอง1 สลึงนะครับ ไม่ได้ลุ้นไม่ได้จับฉลากนะครับอันนี้คือทุกเคสนะครับ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องเข้ามาเซ็นสัญญาเลย ได้ทุกเคสค่ะ
ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นยังกำลังคิดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่กำลังคิดหาว่าจะจัดโปรโมชั่นอะไรเพื่อให้ลูกค้านะคะ แต่ที่แน่ๆคือเรามีโปรโมชั่นจัดส่งรถฟรีทั่วไทยนะคะอ๋อ
ใช่ครับ
เป็นบางพื้นที่เนาะจะบอกว่าฟรีทุกที่มันก็ไม่ใช่
ใน
คือ
จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ใกล้เคียงละกันค่ะ เพราะว่า ยุคที่ว่ายังไงล่ะโควิดเนาะบางท่านอาจไม่สะดวกมานะคะเราก็มีอำนวยความสะดวกด้านจัดสัญญาไฟแนนซ์นะคะ
ครับผม
แล้วก็เคสอนุมัติจัดส่งถึงหน้าบ้านให้ค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีพ่นฆ่าเชื้อทุกคันนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะออกจากเต็นท์เรานะคะ
ใช่ครับใช่ครับ อย่างที่บอกครับส่งรถทั่วไทย ถ้าจังหวัดใกล้เคียงส่งฟรี ถ้ามีระยะไกลหน่อยมีค่าน้ำมันก็มีค่าใช้จ่ายใช่ครับ
ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งโทรมาคุยสอบถามเงื่อนไขได้เลยนะคะเฮียฝากเบอร์ไว้หน่อยสิคะ
ได้ครับ สำหรับเบอร์โทรของผมนะครับ My Boy เบอร์ติดต่อ 063-693-0000 หรือ LINE ID myboy0053 นะครับ ของพี่พาขวัญล่ะครับ
0638781108 ค่ะจำง่ายมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่บอก
แอดไลน์ล่ะครับไลน์
LINE นะคะ ก็เดี๋ยวจะมี ID LINE ให้ตรง ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้ง่ายๆหน่อย
ครับ
อย่างที่บอกเนาะตอนนี้โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าบ้างดีกว่า รายละเอียดรถเยอะละ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ออกรถง่ายนะคะ สมัยนี้แค่ลูกค้ามีแค่หน้าเพจแล้วก็ statement แนบนะคะ เอกสารครบภายใน 3 วันรับรถทันทีเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ สำหรับลูกค้า เกษตรกรอย่างที่บอกออกรถเก๋งง่ายแล้วนะสำหรับลูกค้าเกษตรกรเพียงแค่คุณมีสมุดเล่มเขียว
ครับ
อนุมัติไว1วันเท่านั้นเองค่ะข้าราชการไม่ต้องห่วงนั่งรอภายใน3ชั่วโมงเลยนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นเราเยอะมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกวันนี้ซื้อรถง่ายมาก ไม่ต้องมาที่ร้านนะครับ
ใช่
สามารถที่จะส่งข้อมูลออนไลน์ เราดำเนินการต่อแล้วก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ
อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเต็มที่เลยนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ TOYOTA YARIS ATIV 1.2 S Plus คันนี้ใครสนใจอย่าลืมติดต่อมาหาเราสองคนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ